หลอดให้ถือไว้กับมือเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะขอเองนะคะ
เดินไปเลยครับเดินไปเลยครับคุณช่วยครับคุณช่วยอยู่ไหนครับ 9 30
อินค่ะ35อินค่ะ คนที่มาใหม่นะคะเอาแมสปิดปากเปิดจมูกแหงนหน้าขึ้นนะคะส่วนหลอดที่อยู่ในมือให้ถือไว้
54ครับ
ฮัลโหลค่ะ เธอมาถึงไหนแล้ว คิวที่สอง
ปวดหัวเปล่า ปวดหัวไหมปวดหัว เจ็บคอเปล่า ไอไหม ปกติ
32ค่ะ คนที่มาใหม่นะคะให้เอาแมสปิดปากเปิดจมูก
หัวหยิบโอ
ตอนนี้ ดูเลขในหลอดแก้วแล้วถูกไหมถ้าถูกเก็บบัตรประชาชน53เล่นลง เลข13หลักดูให้ตรงกับใบชื่อถูกไหมนามสกุลถูกไหม เลขถูกไหม ไม่ถูกเลข13หลัก ข้างในเลยค่ะ3 8 9 10เรียงเลยนะคะเรียงอย่างนี้เลยค่ะ คนที่มาใหม่นะคะเอาแมสปิดปากเปิดจมูกนะคะแหงนหน้าขึ้นนะคะ เลข60 6น้องเลขอะไร ลำดับที่เท่าไหร่ ค่ะ 43 47 45นะคะ เก็บสัมภาระทุกอย่าง คนที่มาใหม่นะคะ เอาแมสปิดปากเปิดจมูกนะคะแหงนหน้าขึ้น ส่วนหลอดถ้า
6 7 6 8 เดินตามเลยครับ6 8 6 9 7 10ครับเดินตามเลยครับ ไม่ต้องรีบครับป้าเดินไปเรื่อยๆนะ
66ค่ะ
71 ถึง 75ครับ
67ค่ะ
77ค่ะเฮียนจ้า
คิวที่ไหนคะ
เฮียน77
67ค่ะ
เฮียนซอตัน
เบอร์อะไรจ๊ะ
เท่าไหร่อ่ะเราอ่ะ
77ค่ะ78ค่ะ79เบอร์ที่ไหนคะ79อยู่ไหนคะ79
ตอนนี้เขาปิดแล้ว
112 คนนะคะ
ก็
คือที่มาตรวจเนี่ยก็คือลูกจ้างของพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดเทศบาลนนทบุรีและตลาดสมบัติตลาดสดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ทั้งสองตลาดเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เพื่อสร้างความมั่นใจเหมือนที่เราไปตรวจตลาดนนท์เมื่อเช้าเนี่ยที่ท่านนายอำเภอไป อันนั้นก็คือส่วนหนึ่งในส่วนของการประเมินตลาดดูจุดเสี่ยงต่างๆ จุดปิดจุดเปิดจุดที่จะให้คนเข้าคนออกจุดวัดอุณหภูมินะ ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสร้างความมั่นใจให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวนนทบุรีให้กับตลาด สมบัตินะตรงนี้กับตลาด เทศบาลนครนนท์ใช่ครับแล้วก็เอาแรงงานที่อาจจะ ยังไม่ตรวจหรือว่าได้ตรวจไปแล้วแต่ระยะเวลาตอนนี้จะเปิดตลาดแล้ววันที่14เนาะใช่ไหมที่ให้ข่าวเมื่อเช้า14ไหมที่นายบอก24 24นั่นแหละครับก็เนี้ยก็คือการสร้างความมั่นใจให้ อีกทีหนึ่งเป็นการตรวจ ค้นหาให้แน่ใจใช่เราเปิด
ตรวจรอบนี้คือรอบที่เท่าไหร่แล้วคะหัวหน้าร
อบที่3แล้ว รอบที่3
เพื่อสร้างความมั่นใจ
ครับให้กับ พี่น้องประชาชน ทั้งพ่อค้าแม่ค้าด้วยผู้ประกอบการด้วยให้กับพี่น้องประชาชนที่มาเดินตลาดด้วย ครับ
ในส่วนของคนที่เข้ามา รับการตรวจคัดกรองตรงนี้ไม่ทันนะครับตรงนี้เรามีมาตรการหรือมีจะเปิดจุดคัดกรองที่ไหนเพิ่มอีกไหมครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมีแผนต่อไปอีกเนาะจริงๆ200เนี่ยคือเราตั้งเป้าไว้กว้างๆเพื่อที่จะเก็บ ในส่วนที่ ผู้ที่มีความประสงค์จะมาตรวจนะแต่ตอนเนี้ยเป้าอาจจะไม่ถึง200เนื่องจาก ส่วนใหญ่แล้วเราตรวจครั้งที่3แล้ว กลุ่มส่วนใหญ่อาจจะตรวจไปแล้วก็เลยอาจจะไม่ได้มาณจุดนี้นะครับ
แล้วผลจะออกประมาณวันไหนคะ
ผลก็อย่างน้อยก็ตอนนี้ แลบเข้าไปเยอะเนาะก็น่าอย่างน้อยก็ประมาณสัก 2-3 วัน 2-3 วัน ครับ ประมาณเนาะอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้รับการตรวจคัดกรองแล้วอยาก จะเข้ามารับการตรวจคัดกรองตรงนี้บ้างไหมครับ
ก็ รอฟังแผนนะสำหรับคนที่พลาดโอกาสนะตรงนี้จริงๆเราก็ตั้งใจที่จะมา ตรวจให้กับทุกคนตั้งเป้าไว้200นะแต่นี้ระดมการสื่อสารมาอย่างที่บอกอาจจะ ส่วนหนึ่งอาจจะตรวจไปแล้วเพราะเราตรวจครั้งที่3แล้ว
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้มาณจุดนี้ นะครับแต่ถ้าจะอยากจะตรวจนะครับแต่ก็ ความอยากจะตรวจเนี่ยอาจจะต้องดูพื้นฐานว่าเราสัมผัสกลุ่มเสี่ยงไหมไปสัมผัสผู้ป่วยไหม
ค่ะ
นะครับอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง ใช้ความรู้สึกว่าเราอยากไปตรวจก็ไปตรวจบางทีเราก็ไม่ได้เสี่ยงอะไรนะครับถ้าเปิดเพราะความ รู้สึกอย่างเดียวเนี่ย ก็สามารถมาตรวจได้เนอะแต่ก็ต้องดูหน่อยว่าเรามีกลุ่มเสี่ยงตรงไหนนะครับไปสัมผัสที่เสี่ยงไหมใช่ครับถ้าท่านคิดว่าท่านสัมผัสความเสี่ยงสัมผัสผู้ป่วยมาท่านก็สามารถช่องทางหนึ่งก็เดินไปที่โรงพยาบาลได้เลยช่องทางที่สองก็ดูว่าเรามีแผนที่ออกไปณจุดนั้นจุดนี้จุดไหนแต่การที่เราออกไปแต่ละจุดเนี่ย
ค่ะ สังเกตตัวเองดูว่า จุดตรวจ
เรามีแผนเรามีข้อมูลในการออกไปนะครับอาจจะมีกลุ่มเสี่ยงมีกลุ่มป่วยที่อาจจะเป็นคาดการณ์ว่าอาจจะไปป่วยเยอะๆเป็นคลัสเตอร์ขึ้นมาได้นะเราก็รีบลงไปก่อน เพื่อที่จะสกัดไม่ให้เกิดคลัสเตอร์ใหญ่ๆนะครับถ้าเรากดค้นเจอตั้งแต่ทีแรกเนี่ย มันก็สามารถหยุดโรคได้เร็วเราก็ลงมาตรการของเราลงไปควบคุมโรคได้เร็วก็จะลดการแพร่ระบาดของโรค ได้ดีขึ้น ครับ
หลังจากที่มีการตรวจครั้งที่1ครั้งที่2ไปแล้วตรงนี้ครับมีเบื้องต้นมีพบผู้ติดเชื้อบ้างไหมครับ
ครั้งที่1ครั้งที่2ถ้าที่ตลาดตรงนู้นน่ะเนาะที่เปิดวันที่เท่าไหร่นะ11ถึง14ไหมที่ตลาดที่ตรวจไป3ครั้งก็มีบ้างปะปลายเนาะแต่ไม่เยอะ
ยังไม่เยอะ
แล้วก็เป็นการเก็บตกของตลาดนะครับในส่วนที่ตรวจของเราเนี่ย ตอนนี้มีแนวโน้มที่ตรวจพบเจอน้อยครับน้อยลง
ค่ะ